สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาหายายอีกคนหนึ่งครับ
หืม
สัมภาษณ์นะครับ อันนี้ปลูกผักอะไรครับ
มะถั่ว
ถั่วนะครับ
ฟักทอง
ถั่วแม่มันสีม่วงครับ
มีถั่วขึ้นถั่วไร้ค่า
แล้วครับ
เขาเรียกว่าถั่วไร้ค่าเรียกว่าถั่วข้างอีสานก็เอื้นถั่ว
บักถั่วครับ ภาษาจีนพูดว่าไงครับ
ภาษากลางเขาเรียกถั่วไร้ค่า
ครับ ภาษาจีนเหรอครับ
ภาษาจีนบ่ฮู้
ภาษาบ่ฮู้แม่นบ่ครับ
ภาษาบ่ฮู้
<laughs> นี่ก็เป็นผลงาน นางสาว นางสาวอะไรครับ นางสาวอะไรครับ คุณชื่อนางสาวอะไรครับ
นางสาวนาง
เอา
เอาไปยกสายให้ด้วยไปยกสายให้ด้วยมันคล่องมันคล่องไปยกมาเก็บไปเอาโฟนมาถือล่างให้ด้วย
สายครับ โอเคครับ
คุณย่างไปคุณย่างไปย่างไปถือละสายย่างไปเลย สายย่างไปเรื่อยมันโดน
โอเคครับ เอาตีนลากก็ได้ดอก เสื้อลุนเสี้ยนดอก
ไปแม่ไปแม่
ถืออันไหน
มีสายยางเหรอมันมีคล้องอันนั้นดึงไปดึงไปคุณมันมีเป็นได้มันฟังอะไร
เออเออเออไม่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 ลังไม่ค่าข้อ
ไม่ใช่ก็
เอ้ย จับฮอตกล่องเลย ลากไปหม้อมึงได้ไหมอะ วางเลยบ่ นี่นะครับผลงานของผม เขาได้ทำสวนมาประมาณ กว่า10 ปีขึ้นไปครับ ทำมานานแล้วนะครับ ลอกเลียนแบบได้นะครับ อันนี้ ตามเศรษฐกิจตามรอยพ่อนะครับ โอ้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
มันร้อน